สวัสดีจ้าทุกคน คือจะมาปั่นน้ำแล้วก็แบบมีอารมณ์ที่ว่าเปิดมาแล้วแบบล้างหรือยังอะไม่น่าพลาดจะมีช่วงหนึ่งฮิตการกินน้ำผักผลไม้ปั่น เมื่อก่อนคือมีทุกอย่าง superfood แบบทุกสิ่งอย่างประมาณ 20 ชนิด วันนี้เราจะมาเปิดสูตรทำน้ำปั่นของเราละกัน เรามาดูว่าแม่จะปั่นอะไรบ้าง วันนี้คือเยอะมากจริง น่าจะมีประมาณแบบ 20 กว่าอย่างได้ สูตรแบบวิตามินรวมค่ะ ใส่ทุกสิ่งอย่างจ้ะ แม่ก็จะใส่อย่างละนิดอย่างละหน่อย ใส่รวมไปเลยแบบไม่ต้องคิดเยอะ เราอยากได้วิตามินที่ครบจริงๆแอปเปิลเอยสับปะรดเอยสับปะรดอะเวลาปั่นน้ำอร่อยนะ นี่แก้วมังกรจากบ้านเรานะจ๊ะ นี่ใส่เบอร์รี่ลงไปเล็กน้อย เพื่อความแบบเปรี้ยวๆ อร่อยๆ ปกติคือแบบไม่ใช่แค่แม่ปั่นกินคนเดียวนะ คือเราอะก็จะแอบปั่นให้ลูกกินด้วย อย่างบางทีแบบเด็กๆเขาไม่ค่อยได้กินผักกินไฟเบอร์ใช่ปะอย่างแครอทอย่างเงี้ย เวลาปั่นใส่แอปเปิลแอปเปิลแดงแอปเปิลเขียวเล็กน้อยอะเด็กๆจะไม่รู้เลยว่ามีแครอทแล้วมันอร่อยด้วย อันนี้ก็คือบีทรูทค่ะ บีทรูทก็แบบสีแดงสวยแล้วพลอยเป็นคนที่แบบเลือดจางอะไรอย่างเงี้ย บีทรูทมันก็จะช่วยเรื่องแบบเรื่องเลือดเรื่องแบบ boost
นี่ขอแอบถามแม่นิดนึงนะคะว่าแบบตอนเนี้ยแบบหุ่นดีมากแต่ว่าเคย peak ไหมคะแบบว่าน้ำหนักแบบ peak สุด
คือแม่เป็นคนที่ไม่รู้ทุกคนจะเชื่อไหม ไม่ชั่งน้ำหนักเลยจ้ะ แต่ว่าจะรู้สึกจากตัวเองเองว่าแบบเริ่มแบบแน่นๆแล้วอะช่วงเนี้ยจากเสื้อผ้าที่ใส่หรือแบบจากความอึดอัดของเรา แต่สามีอะชั่งนะ สามีคือชั่งน้ำหนักเก่งมากนางก็จะแบบชั่งน้ำหนักตลอดเลยว่าแบบน้ำหนักตอนนี้แบบ new high แล้วมามีอะไรเงี้ยคือก็จะรู้ตัวเองว่ามันเยอะไปแล้วหรืออะไรเขาก็จะพยายามลดถ้าเกิดเขารู้สึกว่าช่วงนี้เขา new high แล้ว แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่พลอยขึ้นไปแบบเลข5อย่างเงี้ยอย่างที่ลูกบอกว่าแบบ peak ตอนไหน ก็อาจจะตอนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราเลข5ปุ๊บอะก็คือมันเกินมาตรฐานเราไงเพราะปกติมาตรฐานเราจะอยู่ประมาณแบบ47 48แล้วพอเราขึ้น5ปุ๊บเราก็จะแบบเริ่มแบบต้องลดแหละเนี่ยบางทีถ้าเวลาเราปั่นใส่ผลไม้เข้าไปอะเด็กๆเขาจะไม่รู้สึกเขาก็จะนึกว่าเป็นสมูทตี้เป็นน้ำผลไม้อะไรเงี้ยก็เป็นอีกสูตรนะที่แบบแม่ๆเอาไปใช้กันได้พลอยชอบใส่แอปเปิลเขียวเพราะว่าแบบชอบกินรสเปรี้ยวๆนิดนึงและอันนี้ชอบมาก Manuka honey ลองกันได้นะทุกคน คือเราจะปั่นด้วย base นม base โยเกิร์ตหรือ base น้ำเปล่าก็ได้นะ วันนี้แม่จะปั่นด้วย base แบบ base น้ำเปล่า ใส่น้ำไปประมาณนึง น้ำปั่นเพื่อสุขภาพค่ะ เดี๋ยวจะชิมก่อนนะ อร่อยมาก จริง แม่เป็นคนกินได้ด้วยมั้งพลอยเป็นคนกินได้อะไรแบบนี้แบบอร่อย อร่อยสำหรับพลอยแบบอร่อยเลย
กินแบบไม่ต้องเย็นเลยนะไม่ต้องใส่น้ำแข็ง
กินได้เหรอ
อร่อยไม่ใช่กินได้อร่อยอ่ะไม่เชื่อ เดี๋ยวฉันเอาให้ ลูกๆทีมงานฉันชิมก่อนนะคะมีสี่สาวที่แบบอยากรู้ว่าแม่ทำยังไงถึงแบบ
กินปุ๊บจะหุ่นเหมือนแม่เลยไหมคะ
ค่ะมาชิมค่ะมาชิมลูก
เอากินก่อน
ดูถูกน้ำปั่นฉันเกินไปละ เดี๋ยวเธอจะรู้ว่าแบบอร่อย ยายชิมน้ำแม่ไหม เอามาเอาให้ยายชิมด้วย
ข้นมากอร่อยค่ะ มันจะมีกลิ่นของพวกผลไม้พวกผักนิดหน่อย ความหวานนิดๆเปรี้ยว ครบรส
สาวๆว่าไงคะชิมค่ะ ไม่ปิดจมูกเหรอคะไม่เหม็นเขียวเหรอคะ
อร่อย ไม่เหม็นเลยค่ะ อร่อยจริงๆหอมแล้วก็แบบน้ำผลไม้ราคาแพงๆที่เราแบบไปซื้อกินกันแต่อันนี้คือแบบทำเอง
แท้ๆอ่ะแก้ว200ค่ะเก็บเงินค่ะ
แท้
เอาล่ะวันนี้ลูกเราก็กำลังเริ่มตื่นกันละเช้านี้ก็เลยคิดว่าจะปั่นน้ำให้ลูกกินแต่ก็จะไม่ธรรมดาวันนี้เราให้ลูกเล่นเกมดีกว่าเดี๋ยวเราอ่ะจะมีความแบบว่ามีหมายเลขในผักผลไม้ของเราว่าอันนี้เลขอะไรอันนี้เลขอะไรแล้วเราให้เด็กๆสุ่มว่าเด็กๆจะเอาเลขไหนบ้างแล้วเด็กๆได้เลขไหนเราก็จะปั่นน้ำแบบนั้นให้เด็กๆกินจ้ะงั้นเดี๋ยวเรามานับกันก่อนว่ามีกี่เลขนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองกี่เลขอ่ะเริ่มนะจ๊ะ25ค่ะทั้งหมด25หมายเลขเดี๋ยวลูกๆลงมาเดี๋ยวเราให้ลูกๆสุ่มกันว่าวันนี้ใครจะได้ดื่มน้ำเพื่อสุขภาพอะไรกัน ตื่นแล้ว Good morning ค่ะคุณลูกค้ามาแล้ววันนี้มามีเปิดร้านขายน้ำปั่นพอเขาเห็นหนูเดินผ่านมาเขาวิ่งเรียกหนูใหญ่เลยอ่ะบิงซูพิกเซลอาชิมน้ำคุณแม่ก่อนอ่ะดูลูกสาวคุณแม่นะตื่นมาเขาก็จะสวยเลย คำใหญ่ๆสิลูกสุดแม่อร่อย ฮะ a little bit วันนี้มามีเปิดร้านสมูทตี้ค่ะแต่ว่ามามีจะมีเกมให้ลูกๆเล่นให้ลูกนะคะสุ่มตัวเลข1ถึง25แล้วมามีจะทำน้ำสูตรเฉพาะของหนูเลยว่าหนูจะได้กินสูตรไหนอ่ะใครจะเลือกก่อนคะเอาเลขอะไรก่อนคะ15 15อะไรเอ่ยคะกีวีอ่ะใส่กีวีเข้าไป ต่อด้วยอะไรคะเลขอะไรอีกคะบอกตัวเลขกันก่อนเลยทุกคนเอามาคนละ5ตัว
ๆอ่ะ
13
ชิลลี่ชิลลี่
เอาชิลลี่ก่อน
15 16 17
ชิลลี่เอาอย่าแอบดูโพยพี่เขาสิคะลูกหาคิดหนักเหมือนกันเนาะ
เดาแหละว่าอันไหนเลขไหน
เอาเดี๋ยวฉันว่าฉันวางเรียงมั่วๆดีกว่าตอนนี้ลูกฉันเริ่มนับตามตัวเลขที่เราเรียงแล้ว
24
24
24อ่ะน้องลีน24เอาอะไรอีกคะ
แอบใบ้ว่าเลขท้ายๆอาจจะมีผักนะ แอบใบ้แอบใบ้
เอ้ยเอาเราเรียงมั่ว
ถ้
<laughs> ห้าเหรอแน่ใจนะ
ชิลลี่เอา5นะคะ
ไม่เอาขอดูโพยหน่อย
ดูโพยไม่ได้ค่ะ
Mommy, I don't want to eat vegetable.
เอาอะไรอีกคะ
อีกสองตัวค่ะคนละสองตัวเลข
น้ำแข็ง
น้ำแข็งให้อยู่แล้วค่ะน้ำแข็งเดี๋ยวใส่ให้ค่ะจะได้อร่อย
นม
ชิลลี่ครบแล้ว
แล้วน้องลินล่ะคะ
2
เอา2เพิ่มค่ะ
แล้วก็อีกหนึ่งเลขอะไรคะ
หนึ่งเลขอีกหนึ่งเลข
150
อีกหนึ่งเลข1 ถึง 25อะไรคะ
150
ก็เลือกมามั่วๆไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
6
หก
อ่ะ 6อ่ะพี่เคล่าค่ะ
เอ อ
6 65
เอาเลขที่หนูชอบก็ได้ลูกมันน่าจะออกมาเป็นสิ่งที่ดี
24
6 24
26
ไม่มี
16 11แล้วก็10
โอเคค่ะเรามาปั่นน้ำ
ให้เด็กๆไปพักก่อนเราจะได้แบบไม่เห็นว่าคืออะไร
มามาไปแอบใส่ผัก
ไม่มีวันแล้ววัน
ไม่ใช่มันตามเบอร์หนูเลยค่ะไม่ได้แอบใส่อย่างอื่นค่ะชิลลี่ห้ามแอบดูนะคะสักครู่หนึ่งดีคะ
หนูไม่ได้แอบดูค่ะ
อุ้ยชิลลี่ได้ของอร่อย
ASMR สุด
ผักอ่ะมี
ๆไม่มี
ไม่ใช่ ผักหรือกีวี Is that salt?
กีวี
อุ้ยสูตรน้องชิลลี่น่าจะอร่อยนะคะ อันนี้สูตรของคุณ
เดี๋ยวให้มามีชิมด้วยว่าสูตรของคนไหนจะอร่อยที่สุด
เผื่ออร่อยต่อไปหม่ามีทำตามสูตรหนูเล
What is that? Is that milk?
ย
Can you add more dragon fruit?
อยากเพิ่ม Dragon Fruit เหรอคะได้ค่ะเพิ่มให้เขาได้เลยเพราะว่ามันเป็นการเพิ่มวิตามินอ่ะปั่นเลยค่ะเดี๋ยวแม่เปิดให้ค่ะลูก อุ้ยสีแบบพาสเทลมากเลยลูกสาวอยากบีบมะนาวหรือว่าเพิ่ม honey เข้าไปหน่อยไหมคะ
เอาน้ำเชื่อม
ไม่เอาน้ำเชื่อมกลิ่นหอมมากเลยอ่ะอ่ะชิมสิคะอุ้ยสีสวยจังเลยอ่ะชมพูมาก เชียสค่ะ
มัน taste like โยเกิร์ตกับนมผสมด้วยกันอะ
ดื่มให้หมดนะคะอ่ะดื่มอีกหน่อยดื่มให้แม่ชื่นใจอึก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 เก่งมากค่ะ ดื่มให้หมดเลยค่ะแม่จะได้ชื่นใจต่อไปลูกๆเตรียมตัวนะจะโดนแบบนี้บ่อยมากนะ
แต่มาจะใส่นะมามาฟังแล้วต่อไปหนู
และสีเขียวๆอ่ะหนูไม่เป็นมิตรต่อสีเขียวเลยเหรอ
ไม่เอา ไม่เป็นไรเขียวไม่ต้องเอา
หนูควรจะเป็นมิตรกับต่อสีเขียวบ้างนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
งั้นแก้วนี้อร่อยหนูเอาไปดื่มให้หมดนะคะ อาย่ากินซาลารี่เปล่าๆแล้วอาย่าแบบแอะแอะเนี่ยต่อไปค่ะสูตรน้องชิลินค่ะ
แทนทาละแลนแทนแทน
ก็คือสิ่งนี้นั่นเอง อร่อยนี่อร่อยน้องลินกินได้อยู่แล้ว นี่คือสูตรน้องชิลิน วันนี้แจกหลายสูตรมากเลยอ่ะ ใครเห็นสูตรไหนน่ากินก็ไปทำตามดูเนาะ น้องชิลิน ลินลินมาชิมสมูทตี้ของตัวเองสิคะ อุ้ยของหนูเป็นสีชมพูน่ารักมากเลยค่ะ
ไม่ใส่น้ำแข็งเลย
ใส่ค่ะ ใส่น้ำแข็งให้ละค่ะ ดูสิมีก้อนน้ำแข็งอยู่เลยเนี่ยเห็นไหม สีชมพู pink เลยอ่ะ ลองชิมสิคะ
อืม
How is it?
มันไม่ใส่อะไร
อ๋อ ลืมบีบมะนาว บีบมะนาวไปอีกนิดนึงจะอร่อยขึ้นกว่าเดิมล้านเท่าแป๊บนึงนะคะ ลืมบีบนะ
มันไม่ใส่ผักอะไร
ทำไมอ่ะ
มันไม่ใส่นี่ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่มามีใส่ manuka honey ไม่ได้ใส่ honey
มานุกะ มามีหนูไม่ได้เลือกฮันนี่
มีเรื่องอันนี้
เนี่ยเดี๋ยวมาม่าบีบมะนาวให้อีกนิดนึงแล้วมันจะแบบมันจะกลบกลิ่น honey เลยกลบกลิ่น
ได้ใส่ mango ไหม
ใส่ชิลินรู้ได้ยังไงว่าเป็น mango อ่ะ ชิลินได้กลิ่นเลยเหรอชิมอีกรอบอันนี้อร่อยขึ้นละคุณแม่
พี่คิดว่าอะไรอีกรอบ ชิมอีกรอบแล้วก็เดาว่าน่าจะมีอะไรอีกนะ
Banana
เอ้ยเก่งมี banana ถูกต้องค่ะ
ที่
ไม่ชอบฮันนี่
อ๋อมาม่าใส่ manuka honey เยอะไปนิดนึงมั้งกลิ่นมันเลยชัด
อ๋อ
ต่อด้วยของน้องเคล่า
เนาะ
ลูกสาวน้องเคล่าได้สูตรนี้ค่ะ ปรากฏลูกสาวบอกอร่อยอย่างเงี้ย ต้องให้ละเอียดนิดนึงไม่งั้นมันจะเห็นร่องรอยของน้องเคล่าลูกกลิ่นหอมมากๆค่ะ เดี๋ยวแม่บีบมะนาวให้ด้วยบีบเลมอนบีบเลมอนยิ่งอร่อยเลยค่ะโอเคเดี๋ยวให้เคล่ามาชิมก่อนนะ
ปกติเคล่ากินสมูทตี้ไหมคะ ชอบเหรอคะชอบผักอะไรในนี้ชอบอะไรมากที่สุด
หนูชอบมะม่วง
หนูชอบมะม่วงแล้วหนูก็ได้ด้วยนะ นี่แม่แอบบอกเลยแอบ spoil ชิมค่ะ หนูชอบมะม่วงใช่ไหมคะลูกอันนี้ใส่แม่ใส่มะม่วงด้วยแหละเป็นไงลูก มีกล้วยเก่งจังเลยอร่อยไหมลูก
อ่ะ
อ่ะ
มาอยู่ที่
พี่ชิโน่เลือก5ตัว
อันนี้เลขอะไร
ไม่บอกบอกไม่ได้มีทั้งหมด25เลข
ดูไม่ได้
25เลขเด็กๆมาขอดูโพยใหญ่เลย
โซฉันเอาเลข2
2
มาถึง25เลย
ใช่1ถึง25
6 24
6อ่ะ
24
เชื่อน้องสาวด้วย
เดี๋ยวจะเชื่อน้องนะ
2 6 24 22
22 ก็1
1โอ้โหโอเค รอชิมนะคะไปนั่งโต๊ะรอเลยค่ะเดี๋ยวเสิร์ฟค่ะ โอเคค่ะนั่งโต๊ะรอนะคะ
หลั
เข้ากันแล้วก็ได้กินผักด้วย เรียบร้อยค่ะ สูตรพี่ชิโน่ เรามาดูกันใช่ครับของพี่โน่ได้แล้ว นี่ครับต้องชิมแล้วเดี๋ยวเดานะ ครับว่ามีอะไรบ้างชิมแล้วเดี๋ยวก็รู้สีเดียวกับเสื้อลูกเลยครับ
This one ได้
matching มากเลยครับ
อุ้ย
อร่อย
ต้องเดาด้วยไหมมีอะไรบ้าง
อยากบีบมะนาวหน่อยไหมอยากบีบเลมอนไหม
Tastes like something weird. I thought I got like banana, mango, what else?
Yeah, banana mango
Lettuce?
honey.
Honey too?
อือฮึ
Yeah, I mean, all I can taste is lettuce. All I can taste is lettuce.
ยังไงบ้างครับรสชาติ
อร่อยใช่ไหม
อร่อยฉันว่ามันจะอร่อยอีกมากถ้าเกิดไม่ได้ใส่ lettuce
ถ้าอะไรนะ
ไม่ใส่
ถ้าไม่ได้ใส่ผัก
รู้ด้วยเหรอว่ามีผัก
ผักอะไร
Lettuce ผักที่เป็นสีอ่อนๆอะไรแบบนี้
lettuce เขารู้อ่ะ เขารู้อ่ะคนนี้ก็รู้อ่ะ
ที่มันบอก
ไม่เขาเห็นเขาเห็น
อ๋อคนนี้เห็นเหรอผักที่เป็นสีอ่อนๆอ่ะแบบนี้ว่ะวันนี้ก็คือเราได้กินผักผลไม้เยอะมาก
ผัก
<laughs> ก็คือดีไหมคะมีทั้งผงใบบัวบกมีทั้งบีทรูท
อ้าวเนี่ย
healthy ไหมคะ วันนี้ต้องดื่มให้หมดนะคะรู้ไหมว่าดื่มน้ำอย่างเงี้ยดีกว่าหนูไปแบบโอ้ทำทานู่นทานี่ทานั่นอันนี้บำรุงจากข้างใน
หนูไม่เป็นไรค่ะมามีมามีหนูไม่เป็นไรค่ะ
ข้างนอกก็ต้องทา ตอนนี้เขาแบบ love การดูแลผิว
ไม่ใช่
แบบประทินผิว
I'm good bye bye
skincare ต้องเข้านะคะลูกสาวลูกสาวมาบำรุงจากภายในก่อนลูกสาวเดี๋ยวโดนแน่เดี๋ยวโดนต้องเจอแบบนี้ทุกวันเป็นไงล่ะน้ำผักของแม่ลองไปทำกันดูได้นะคะทุกคนหรือใครอยากจะให้เราทำอะไรกันก็คอมเมนต์กันมาได้นะวันนี้หวังว่าทุกคนจะได้แบบไปหลายสูตรแล้วก็ไปลองทำแล้วก็ดูแลสุขภาพกันนะคะไปก่อนนะบ๊ายบาย กินแก้วที่5ละจ้า Cheers โท celery นะจะบอกประโยชน์ของ celery อาย่าคนที่เขาลดน้ำหนักอะเขากิน celery จ้าอาย่ามันเป็นเด็กกินยากคนหนึ่งเนาะ
ไม่ชอบกินที่มันมีกลิ่นอ่ะจะไม่เอาเลยค่ะแม่
น่ะฉันกินได้ฉันเป็นแครอทมาเกิดแน่ๆให้ไม่ใช่แครอทให้มันกระต่ายให้มันกระต่ายมาเกิดแน่ๆฉันกินได้
รสชาติเป็นไงแม่ไม่เคยกิน
อ่ะต่อไปค่ะ